พี่แครอท ทำอะไรอ่ะ ดอกนี้ เสี่ยวอ่ะไหมจ๊ะแก๊งแครอทรวมตัวยกถ้วยทองนะจ๊ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาอีกแล้วค่ะเจอกันเช่นเคยอันยองเซโย สวัสดีค่ะคุณป้าเซรามูนคนดีคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้าวันนี้กลับมาเล่นเกมสล็อตอีกแล้ววันนี้นะจ๊ะสล็อต PG สล็อตวอลเลทสล็อตแตกง่ายจ้า ก็เหมือนเดิมจ้าเลือกเป็นอะไรวันนี้เศร้าหริ่นเศร้าใจเศร้าใดเหมียวเอยจ้าเดี๋ยวไปดูกันเลยวันนี้ทุน 33,000 นะจ๊ะ bet 200ไป bet 200นะไปเลย ดอกแรก ดอก2ไม่โดนดอก3โดนไหม กี่ดอกที่เท่าไหร่มันถึงจะโดนฮะถามจริง โอ้ยพี่สาว โอ้ยอีดอก อ่ะไม่โอดอกแรกมาละ200มาละมาละมาละโอเคจะดมๆไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งตีเพลินตีพายอ้าวมาแล้วตาสโอ้โห อีจออีจออีซออีซอ 1,560 เด้อ โอ้โหต่อเนื่องค่ะแก๊งแครอทปังจริง 1,120 บาทนะจ๊ะ หมุนไปเลยหมุนไปเลยวันนี้ใช้มือกดนะจ๊ะพี่สาวทั้งปวงอ่ะ เจอเลย 1,120 อีกเช่นเคยจ้ะ และ ต่อจ้ะไป ไป ยังไง โอ้ยไม่ได้เลย พี่สาวมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นเราจะอับจนหนทางกันนะคะ620มาแล้วจ้ะ หลวงพี่ฝ่ายเหนือ80 บาทตัวเคมาด้วยเคด้วยหรือเปล่านะจ๊ะ ยังไงไป เฮ้เฮ้ โอ้ยขาดไปตัวหนึ่งไม่งั้นนะเสร็จเลยมาละขออีกตัวขออีกตัวได้ไหม ขออีกตัวขออีกตัวว้ายไม่ได้คุณผู้ชมไม่เป็นไรจ้ะสู้ต่อจ้ะ มา40 บาท มาอีก40 บาทมา100ตาก็ได้ไม่เป็นไรไม่ติดเลยไปเสียวมา ว้ายไอ้อ้วนเอ้ยมันไม่ให้ฉันเลยอ่ะไอ้เจ้าตัวอ้วนอ่ะไอ้เจ้าเนนอ้วนอ่ะ ตาสอีดอกไม่ได้เลย ว้ายหลวงพี่มาช่วย520 บาทนะจ๊ะ ต่อเลยจ้ะต่อเนื่องจ้าไปไปไป ไปเลยไปเลยรัวๆ560นะฮะ ตาส ต่อ อุ๊ยอะไรอะลุ้นอะอ้ายว้าย ไม่ได้อีดอกทอง ไม่ได้เลยนะจ๊ะ มาขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม ยังไง ว้ายขาดตัวหนึ่งคุณผู้ชมขาดตัวหนึ่งตลอดเลย วันนี้ไม่เข้าเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่เข้าเลยตก scatter ไม่เข้าเลยนะคะ หมุนต่อจ้ะ ดิฉันยังคงคอนเซปต์เดิมเป็นจ้ะหมุนจนวินาทีสุดท้ายจ้าไป ยังไง โอ้โหวันนี้ เลิศนะ เลิศพี่สาวและแล้วจ้าแกงแครอทให้ 2,840 บาทอีกแล้ว ยังไง ยังไงโอ้โหคุณผู้ชมทุนไม่ลดเลยหมายถึงว่าลดน้อยมากนะคะ เกมนี้น่าสนใจนะคะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเศร้าหลินจ้ะเศร้าหลินใครดูแล้วก็อยากตามก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะมีบอกอยู่นะจ๊ะ ยังไง ยังไง ยังไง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 พี่สาวอย่าแผ่วจ้ะ ว้ายขาดตัวหนึ่งตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย ต่อเลยพี่สาวอย่าไปกลัวค่ะมาแล้วหลวงพี่หลวงพี่หา หัวใจถวายวัดเลยค่ะดอกนี้ค่ะ 4,960 บาทหัวใจถวายวัดเลยจ้ะ สุดใจค่ะ 4,000 กว่าเด้อหลวงพี่เขาให้มา แก๊งแครอท ไอพวกแก๊งแครอทไอเต้าแครอท ต่อเลย เต้าแครอทอย่าแผ่ว นะคะเต้าแครอทอย่าแผ่วจ้า ไม่แผ่วเนาะ อ้ายและแล้วจ้า หัวใจถวายวัดเลยจ้าพี่สาวโบนัสค่ะมาจ้าเลือกเลยเลือกพี่คนไหนดีเลือกแครอทแครอทอันไหนดี แครอท4แครอท6แครอท8แครอท10และแครอท12ขอเลือกแครอท6สตาร์ทเลย เริ่ม ไป อ่ะ ยังไงพี่สาว ตาสดอกแรกไม่ได้แล้วอีดอกดอก4ดอก5แล้วหรอฮะ3และ2ครั้งสุดท้ายจ้ะ พี่แครอท ทำอะไรอ่ะ ดอกนี้ เสียวอ้ายและแล้วหัวใจถวายวัดอีกหนึ่งครั้งจ้า โอ้โหโอ้โหขึ้นไปขึ้นไม่หยุดเลยคุณผู้ชมขึ้นไม่หยุด mega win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  แล้วค่ะตอนนี้หัวใจถวายดิฉันหัวใจถวายวัดไปเลยนะคะเพราะว่า super mega win ละค่ะ 12,480 บาทจ้า ปังนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะแก๊งแครอทรวมตัวยกถ้วยทองนะจ๊ะ total win ดิฉัน 1,208 880 บาท ตอนนี้เครดิตขึ้นมา 45,000 เด้อคุณผู้ชมบ่ธรรมดาเด้อนะจ๊ะ ปังปังปังแค่แก๊งแครอทมันปังของจริง แก๊งแครอทปังของจริงนะจ๊ะ200ปั่นต่อจ้ะรัด มีแคร์อยู่แล้วคุณผู้ชมบวกอยู่นะจ๊ะตอนนี้ ตีนะคะบวกหมื่นถ้วนนะจ๊ะ ตีไปทุ่นๆนะคุณผู้ชมโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว320 บาทเด้อ โดนละ320 บาทเด้อ ต่อจ้า ไปเวอร์ว้าย640จ้า นะฮะ80 บาทต่อเลยต่อเนื่องไม่ไหว เลิสต่อตัสโอ้บ่ได้เลย นะฮะบ่ได้เลยคุณผู้ชม 44,000 ค่ะตอนนี้ 43,000 จ้าตอนนี้โอเค โอเคเคเลยได้เคนะจ๊ะ ยังไง พี่สาว แกงแครอท นอนกันหมดแล้วเหรอยังไง ตาสได้ไหมได้แล้วนะจ๊ะ 1,120 บาท รอลุ้นเข้าโบนัสอยากได้โบนัสอีกอ่ะคุณผู้ชมทำไงดี นะจ๊ะ โอ้ย หัวใจถวายวัดเลยไหมจ๊ะ ไป เฮ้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  โอ้โหไม่ได้เลยพี่สาวตอนนี้ 42,000 จ้ะ 42,000 นะจ๊ะเครดิตดิฉันเติมมา 33,000 จ้า บวกอยู่ไม่เป็นไร เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ฮะอ่ะฮะโอ้โหดอกนี้หัวใจถวายวัดอีกแล้วเช่นเคยเนี่ยฮะ เวอร์มากโอ้โหหัวใจถวายวัดของจริงนะครับฝังลูกนิมิตนะคะถวายกระเบื้องมุงหลังคา 11,200 บาทจ้า มันปังจริงวัดเส้าหลินนี่ ตอนนี้เครดิต 52,000 นะจ๊ะ บวกมา 20,000 กว่าแล้วจ้าพี่สาวจะให้น้องทำยังไงดีล่ะคะ จะให้ป้าทำไงล่ะลูก หนูหนูที่ดูอยู่นะ เห็นไหมล่ะ สล็อตเขาดีจริงสล็อต PG เนี่ยสล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายด้วยนะคะไป320ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ยังไงถวายวัดไหมหัวใจของดิฉันเนี่ย ยังไงวะเศร้าหลินเศร้าใจ ฟุตบอลโลก เศร้าหลินจะไปฟุตบอลโลกนะคะทุกคนรู้หรือยัง เอายังไง มาแล้วว้ายไปบอลโลกของจริงว่ะ 1,600 จ้ะ 1,600 นะคะ โอ้โห40 บาท320จ้ะดอกนี้ยั่วๆปังๆจ้า ยั่วๆปังๆเด้อดอกนี้โดนอีกแล้ว80 บาทคุณผู้ชมนะคะยาวไปนะจ๊ะ วายวายวายไหลวายมาสุดสุดสุดใจค่ะพี่สาวโบนัสอีกแล้วจ้าเลือกอะไรคะแครอท4แครอท6แครอท8แครอท10แล้วแครอท6ดีกว่า แครอท6สุดท้ายจ้ะยาวไป6ที่ป้าไป เอาตี ยังไงพี่แครอท ไม่ได้อีดอก มาแล้ว760 760เท่านั้นเองเหรอ ตาสไหม ขอให้ตาสรอบหนึ่งได้ไหม นะคะรอบหนึ่งได้ไหม โอ้โหไม่ได้โอเคไม่เป็นไรแก๊งแครอทโชว์ถ้วยให้เราค่ะแก๊งแครอทไปบอลโลกจ้า760 บาทนะจ๊ะ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องโบกมือลากันไปเลยนะจ๊ะเนาะลากันไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะลงทุน 33,000 ได้5มา 51,000 ครับบวก 20,000 เนาะตีไปถ้วนๆสำหรับวันนี้นะจ๊ะต้องจากกันไปก่อนนะคะลากันไปแล้วนะจ๊ะ PG สล็อตวอลเลทสล็อตแตกง่ายค่ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับเกมนี้ก็เช่าหลินตามได้จ้ะลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะวันนี้บ๊ายบายจ้า